สวัสดีครับทุกคน วันนี้มื้อกลางวันที่เรื่อยเปื่อยสตูดิโอนะครับ ตามรอยพีทอีทแหลกนะครับผม นี่วันนี้เป็น อ่าเย็นตาโฟนะครับผมเจ้าเด็ดเจ้าดังนะครับผมย่านนนทบุรีครับผม อ่า ร้าน เย็นตาโฟแมงกะพรุนนครสวรรค์ นะครับผมนี่ แมงกะพรุน แน่นๆสดๆอันนี้เป็นแบบยำแห้งนะครับผม อ่าอันนี้เป็นแบบเกาเหลานะ อันนี้เป็นแบบเส้นใหญ่ นะครับผมเครื่องแน่นๆเลย
บัวทองสี่
บัวทองสี่นะครับผม บัวทองสี่ แมงกะพรุนเย็นตาโฟนครสวรรค์ ตามรอยพีทอีทแหลกนะครับผมต้องสั่งไลน์แมนมาครับไปกินที่ร้านไม่ไหวครับคนเยอะต่อคิวแน่นแต่อร่อยนะครับผม นี่ ทานข้าวกันครับ